สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับครูแจ็คชวนทำ channel นะครับ วันนี้ครูแจ็คจะพาลูกสาวนะครับคนโต มาทานยำ ลูกชิ้นนะครับ แซ่บๆเลยนะครับ จาก ตลาดนะครับ ซื้อมา น่ากินไหมลูก
น่าคิด
นะครับเหลือลูกชิ้น จะบอกว่า สดๆเลยนะครับ ดูฮะ ครับเดี๋ยวเรา สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คุณแจ็คก็มาชวนชิมนะครับ ชวนทำเกี่ยวกับเรื่องของการ
ซ่อมหนูอ่ะ
กินนะครับ วันนี้มีเส้นไวๆนะครับ มาครับเพื่อนๆ มาทานเป็นเพื่อนกันครับ เริ่มกันเลยดีกว่า
ขอจานได้ไหมอ่ะ
นะครับ มาเลยครับ พ่อป้อนดีกว่า เป็นไงลูก
แซ่บมาก
แซ่บมาก หกแล้วค่ะหกแล้ว
เอาหนูหน่อยดิ
แล้วพ่อตักให้ ไม่ถึง ยำลูกชิ้นนะครับ ยำลูกชิ้นปลา มันนัว แซ่บ เรื่องของยำนะฮะต้อง สามรสเลยครับ เปรี้ยว หวานแล้วก็เค็ม ครับตามหลักที่เรา ครูแจ็คเคยสอนเด็กนะ วันนี้ก็ มา ชวนชิม ด้วยกันนะครับ
เผ็ดละ เผ็ด กินน้ำได้ไหม
จะตก
กินน้ำได้ไหมอ่ะ น้ำ
เดี๋ยวไปน้ำในห้องป่ะเดี๋ยวพ่อนั่งก่อน
บ้า
เผ็ดนะครับน้องเหมยเผ็ดกระแบวน้ำนะฮะ ครับเพื่อนๆเส้นไวๆนะครับ
พ่อ พ่อ เอาน้ำไหม
วางครับมาวางลูก เผ็ด <laughs> ครับ น้องใหม่กินไปเรื่อยๆนะลูกนะเผ็ดก็พอละเนาะ สุดยอดมากเลยครับ สำหรับ การยำฮะ ก็ ทำง่ายครับซื้อผักมา ครับ แต่จะเป็นขึ้นช่ายนะครับ เป็น เส้นไวๆ ครับผักกาดขาวหรืออาจจะเป็นกะหล่ำปี ลวกสักหน่อยนะครับร้อนๆนะครับทานร้อนๆลูกชิ้นปลานะครับแล้วก็ไส้กรอกนะครับ สามารถที่จะมาหั่นรวมกันแล้วก็ยำเป็นอาหารมื้อเย็นได้
ไส้กรอบเหรอ
ครับ ฮอทดอกนะครับลูก
ฮอทดอกไม่ใช่ไส้กรอบ
ใช่แล้วครับลูก มันสามารถเรียกได้เหมือนกันเข้าใจยัง ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับครูแจ็คชวนทำ channel ก็ขอนะครับ จบการทำคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าใช่ก็กด ติดตามนะครับถ้ารักก็กดถูกใจนะครับแล้วก็ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ